สวัสดีครับ พบกับผมอาจารย์นุริศรีอุ้มขำกับรายการ JC Phoenix การเกษตรออนทัวร์นะครับ ตอนนี้อยู่กันที่สวนของคุณมินนะครับ ที่เรามาดูกันครั้งก่อนนี่ตกใจนิดนึง <laughs> ครั้งก่อนเป็นไงครับ
ใส่ปุ๋ยผิดครับ
ใส่ปุ๋ยผิด
ใช่ใส่ซองก้นหลุมมาตลอดเลยครับ
ต้น <laughs> กลายเป็นเหลืองหน่อย
ใช่เหลืองใบเหลืองเลยครับ
เหลืองทั้งสวนเลยแหละไม่ใช่เหลืองหน่อย <laughs> เหลืองจนแบบอุ้ยเราตกใจมันเป็นอะไร คิดว่าดินมีปัญหาอะไรยังไงพอมาปรับสูตรในการใส่เนาะอันนี้ที่เห็นนี่ก็คืออาจจะยังไม่ได้เขียวเข้มมาก แต่ว่าเขียวกว่าเดิมแล้วนะครับพอครั้งก่อนนี้เหลืองเลยเนาะ
เหลืองเลยครับ
เหลืองอย่างนี้เลย ผมให้ดูครั้งก่อนเหลืองนี้เลยครับเนี่ยออกสีอย่างนี้เลยนะ
ใช่
แล้วตอนนี้พอปรับสูตรปุ๋ยแล้วก็ฉีด JC Go 1ประจำอยู่แล้วเนาะ
ครับ
เนี่ยครับผมให้ดูที่ขึ้นมาเนี่ยดูยอดบนเขา <laughs> เนี่ยดูผิวได้เลย
ใช่
โอ้โหขึ้นมาเนี่ย เกือบ2 ฟุตนะครับ เกือบ2 ฟุต ตรงนี้ใช้ได้เลย แต่ด้านข้างนี่เห็นไหม ด้านข้างนี้ระยะศอกแล้ว แล้วแตกดีครับ แตกดี อันนี้ก็เหมือนเดิมเนาะก็ หญ้าจริงๆทุ่มๆหน่อยไม่เป็นไรครับ เพราะต้นเล็กมันยังไม่ค่อยมีเนื้อ แต่มันถ้ามีหญ้าก็จะช่วยอย่างสมมติว่าเข้าแล้งจัดๆก็จะช่วยคุม
ครับ
นะครับ
นี่เดี๋ยวผมก็ตัดครับ
ครับใช้ตัดเอา
แต่ตัด ครับ
ยกเว้นถ้าตรงโคนสมมุติตรงโคนถ้ามันแบบ มีหญ้าพันตรงเนี้ยถอนได้
ครับ
ตรงนี้ควรถอนแล้วก็ถ้ามันเป็นแอ่งหน่อยก็เอาดินกบเอา พอไปบางส่วนเนี่ยจะเจอเอ๊ะทำไมมันไม่ค่อยโตคือโดนหญ้ารัดตรงโคนมากครับ เนี่ยทุกต้นเลยครับพี่พีเขียวหมดเลย
โตขึ้นเยอะเลยนะ
เขียวแล้วก็เดินดีมาก เนี่ยอย่าง
นี่คือยอดเพิ่งสุดเดี๋ยวเริ่มแตกกำลังมาใหม่
ครับ นี่
ใช่ไหมครับอาจารย์
ครับ เนี่ยถือว่าฟื้นตัวเร็วมากเลยนะจากใบเหลืองๆแล้วพอได้ชุดใหม่เนาะ เนี่ยอันนี้ก็แตกดี ฝักดาบ2คู่3คู่เลย อันนี้จะเสียงดังนิดนึงนะครับ เพราะว่ามี นี่ดูชุดนี้ <laughs> นี่ให้ดูใบชุดเดิม
เหลืองเลย
นี่ใบชุดเดิมจะอย่างนี้เลย <laughs> ได้อย่างนี้อย่างที่บอกครับ คือแม็กไม่พอแมงกานีสแล้วยิ่งถ้าเหลืองซีดอย่างเงี้ยบางทีตัวท้าย ปุ๋ยตัวท้ายเนี่ยถ้าไม่พอปุ๊บมันจะออกเหลืองเลยครับ มาดูครั้งก่อนเนี่ยเรายังไม่แน่ใจพอถามเรื่องสูตรปุ๋ยโอเค แสดงว่าถ้าใส่แต่อินทรีย์อย่างเดียวเนี่ย NPK มันจะน้อยนิดนึง ก็เลยปรับมาใช้อินทรีย์เคมีก็ตอนนี้จากใบที่ให้ดูชุดนี้เนาะจะประมาณนี้ ตอนนี้ก็นี่ครับ เริ่มแทงเดี๋ยวชุดนี้ก็จะเขียวเต็มเอง
ครับ
นะครับ เดี๋ยวชุดนี้เขียวเต็ม อันนี้เห็นลักษณะชัดแล้วไม่มีจุดแล้วเห็นไหมครับ
ครับ
ชุดนี้จะไม่ค่อยมีจุดแล้ว เนี่ยชุดก่อนเป็นงี้หมดเลย โอ้โหนี่ดู เนี่ยครับ อันนี้คือ ฝักดาบ2คู่3คู่เลยครับ ฝักดาบคืออย่างนี้ครับพี่
อืม
<laughs> ฝักดาบคืออย่างนี้ เนี่ยเราดูยอดใหม่ทุกอันนี่ เนี่ยเอ้ยอันนี้หมุนเรียบร้อยแล้วนะ
ใช่ครับ เป็นทรงไอ้นี่เรียบ้ร้อยแล้ว
โอ เนี่ยครับ อันนี้แค่ฉัด2เองนะหมุนแล้วครับ
แต่นี่มีเป็นปัญหาระบบน้ำไหมดำข้างล่าง
ครับ
ผมไอ้นี่โดนครับ นี่ตัดหญ้าโดน
<laughs>
เสร็จ รัดเรียบร้อยแล้ว
เนี่ยจะสังเกตเนาะว่าถ้าอันไหนที่มีไม้ค้ำมันยังจำเป็นอยู่ นะครับ ไม้ค้ำจำเป็นแต่ว่าอย่างที่บอกไปว่าเดี๋ยวอย่างต้นนี้ครับ อาจจะต้องสลับด้านบ้าง เช่นเดือนนี้เราเสียบฝั่งซ้ายใช่ไหมครับ แล้วตอนนี้เห็นไหมครับ มันกำลังจะหมุน คือมันจะหมุน บางที่จะหมุนหาแสงหมุนทวนเข็ม
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นพออีกสักเดือนเราอาจจะสลับฝั่งไม้มาไว้ด้านนี้ก็ได้ อันนี้ก็จะช่วยเรื่องทำให้มันหมุนได้ดีขึ้น สังเกตว่าเนี่ยอันนี้ฉัด1ฉัด2ยังไม่หมุนนะ อันนู้นฉัด1ฉัด2ยังไม่หมุน บางคนยิ่งไว้ยาวเนี่ยฉัด3ก็ไม่หมุน เพราะนั้นเลยบอกว่าถ้าบางที่ถ้าลมไม่แรงเขาก็รีบเอาออกเร็ว แต่ถ้าลมแรงก็ยังจำเป็นก็ต้องใช้อย่างตัวนี้ครับ
แรงมาก
อย่างเนี้ย อันนี้คือก็จะเห็นชัดว่าพอไม่มีไม้ สิ่งที่เกิดขึ้นนี่คือ <laughs> หมุนเลย <laughs> โอ้นี้ผมปลื้มเลยครับ หมุนเร็วมาก อันนี้คือฉัด2ก็หมุนละ นะครับฉัด2หมุนเลย อันนี้ก็หมุนเนาะ เนี่ยครับ อันนี้เป็นทรง ถ้าใครได้ ตามดูวิดีโอชุดก่อนเนี่ย โอ้โห เราจะเห็นเลยว่ามันเหลืองมาก ตอนนั้นเราก็มาตรวจดินก็ไม่มีปัญหา <laughs> โอ้เนี่ยใบใช้ได้เลยครับ เนี่ยชุดนี้ เนี่ยเราจากกันกล้านหน่อยเนาะอันเดิมจะก้านหน่อย ตรงนี้จะสีนี่เลย อันนี้ชุดใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ที่เป็นสีแบบนี้ นี่โอ้โห นี่ไปเลย
ฝนตกเยอะ
ไม่ตกเลยครับ ตกนิดนิดเองครับ
นี่ อันนี้ก็หมุนเรียบร้อย
โอ้ต้นนี้งาม
นี่หมุนเรียบร้อยครับ
ต้นนี้สวย
สวยสวย
ใบใหญ่
แล้วก็กลางดี คือถ้ามันกลางดีอยู่แล้วเราก็ไม่ต้องแต่งมากครับ แต่ถ้ามันไม่ค่อยกลางก็เนี่ยเล็มๆอย่างเงี้ยโอเคเลย
อันนี้ผมดึงไว้
ครับ
ปล่อยได้2 วันขึ้นอีกแล้ว
<laughs> ต้องคอยดูต้องคอยดู
แต่วันนี้ผมดึงไว้เนี่ย
เนี่ยอย่างชุดเนี้ยเริ่มตั้งก็คอยเล็มข้างล่างแค่นั้นเองครับ คอยเล็มตรงนี้
ใบใหญ่ใหญ่
โหโคนดูโคน ดูโคนครับ เนี่ยพอเอากิ่งล่างออกเห็นไหมครับ
ใหญ่มากเลยใบ
อันนี้ใหญ่กว่าท่อน้ำแล้วนะ มาครั้งก่อนยังพอๆกับท่อน้ำครับ อันนี้คือใหญ่กว่าท่อน้ำแล้ว เรียบร้อย อันนี้ทรงไปแล้วครับ เนี่ยครับ อันนี้ที่ยังเห็นนี่คือเพิ่งฟื้นตัวนะครับ ต้องบอกก่อน ก็ยังยาวแต่ก็ยังไม่เต็มที่มาก เดี๋ยวเราบำรุงอีกสักชุด2ชุดก็โอเคละ
อันนี้ใส่ปุ๋ยรอบสองได้ เดือนหนึ่งกับ10 วันครับ
อ๋อครับครับ
จากวันที่อาจารย์มาครับเดือนกับ10 วัน
<laughs> เดือนกับอีก10 วันเนาะ
ใช่ครับ
โอ้ถือว่าเร็วนะครับ เพราะตอนแรกมันเหลืองทั้งชุดเลยเนาะ
เหลืองหมดเลยครับ
เหลืองแบบโอ้โหเราเหลือง
มีชุดแถวนู้นนะครับ ที่แบบไม่ค่อยเหลืองเท่าไหร่
อ่า ครับ
แต่ชุดตรงเนี้ยแบบโอ้โหเหลืองแบบ
เนาะที่เดินดูครั้งก่อนนี้แบบ
ใช่ครับ
เราตกใจ
กินตาเลย
เครียดเลยตอนแรกเอ๊ะเป็นเพราะอะไรแต่ดีคือเราหาสาเหตุให้เจอนะครับ ว่ามันเหลืองจากอะไรกันแน่ เนี่ยครับ โอเค นี่ชุดนี้สวย ส่วนใหญ่ก็หมุนกลางดีหมดแล้วเนาะ